เพลงนี้ หวังว่าหลายคน ร้องกันได้
และคนดูพร้อมหรือยัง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 
Put your hands up! Put your hands up!
Put your hands up! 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 Put your fucking hands up!
Put your hands up!
Put your hands up!
Put your hands up!
ขอเสียงให้น้าชมชุมเกษียณด้วยครับผม
อยากเข้า15กลายเป็นเด็กมีปัญหาให้ดูตาสีตาสาเถียงให้หัวชนฝาไม่คิดงอโลกกูไม่สนใครเพื่อนฝูงกูเท่านั้นที่ไม่หันหลังจากไปกูจะทำตามใจเพราะเวลาไม่คอยใครเกิดแก่เจ็บตายชีวิตไม่ก็ทั่วไปคนมันวัยรุ่นวัยเรียนวัยนักเลงสู้ไม่คิดนักเลงกูแม่งใจนักเลงใช้ชีวิตกวนตีนแบบข้าลิขิตเองฝันบ้าเป็นเทวดาสุดท้ายก็นักเลง ปลูกความคิดจะทำเพื่อนสู่เพื่อนปลูกจินตนาการในตัวละครฝันเฟื่องจับต้องโลกอันโก้เก๋แต่ภูมิปัญญาของพี่บ้านาอาทิยสมองมาจนถึงตอน15นี่ยังไงล่ะตัวข้าเด็กดีหรือเด็กบ้าวิวรัสซ่า ชีวิตข้าชีวิตกูไหนอะพวกมึงก็อยากจะลองดูอะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนอะพวกมึงถ้าอยากจะลองดูอะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ตอนอายุ 12 รู้จักเพลงโจอี้บอยตอนอายุ 13 หัดดูดบุหรี่เพราะว่าเฮลบอยอายุ 14 มองเห็นดอกพินที่เก็บมาจากดอยพออายุ 15 รู้จักไฟลอยและกระดาษฟอยล์คบหาเพื่อนฝูงที่เป็นนักเลงอยู่ในตลาดพลอยไม่ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ว่าอย่าประมาทบ่อยท่านบอกว่าวัยระเริงไม่ใช่ทางตรงมาปากซอยคือทางลาดยางมาตอนที่มีคนคอยแผนคอมึง
ขาดลอย
คือกระดาษลอยกระจัดกระจายและสายลมยังวูบโดดคือน้ำมันดิบที่พร้อมติดไฟและลุกโชนการทำผิดมันไว้ระเริงเหมือนสิ่งที่ปูดพอนเป็นประสบกับผมจริงๆมันก็เป็นไปเพราะ
ฮอร์โมน
เด็กของไม่เป็นโจรถ้าไม่พอหิวหรือ
อยากยา
จึงร้องตะโกนว่าใครผิดให้
ถอดหน้ากากมา
สังคมยังมีตัวลอยคอยดูดเลือด
กระดาษตา
เมื่อผมถึงไมโครโฟนแต่คุณได้มือที่สากมาโอ้ย
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองดูอะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงก็อยากจะลองดูอะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
เกษียณ
เบื่อคำมึงพร่ำเพ้อ
พรรณนา
แค่ไม่กี่ปีที่กูต้องทน
ทุกวัฒนา
แค่กูไม่อยากเป็น
เทวดา
โลกสวย
เล่นขึ้นมา
อายุไปเกี่ยวเฮียอะไร
กับปัญญา
อีกสักพักก็คิดไป
ก็ยังไม่ถึง
เวลา
วันที่คิดได้ ไม่มีทาง
ที่กูจะคิดว่าเด็กจะเยอะกันแค่ตอน14 กุมภา
ตามอยู่ในไร่ไกลจาก
กูที่อยู่ในนา
ไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนตอนเสาร์
กูอยู่ในอา
ลอง
รอรัชดา
สมองไปพัฒนาอีกทีตอนถึง
พัทยานนท์
สัพเพสัตตา
มึงตรวจในญาติมึงไม่ต้อง
มา
ถึงกู
มึงพลาดมาแล้ว
กูจะยืนดู
ซึ่งกูไม่พูดอะไรเพราะว่า
ไม่ใช่ชีวิต
ขอดูมือ
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนอย่างพวกมึง
ที่อยากจะลองดูอ่ะ
Everything you want
Let you do
ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ชีวิตข้าชีวิตกู
ไหนอย่างพวกมึง
ที่อยากจะลองดูอ่ะ
Everything you want
Let you do
ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ชีวิตข้าชีวิตกู
ไหนอย่างพวกมึงที่อยากจะลองดูอ่ะ Everything you want
Let you do
ช่างแม่งเป็นไร
กูไม่สนใจชีวิตกู
ชีวิตข้า
ชีวิตกู
ไหนอย่างพวกมึงที่อยากจะลอง
ดูอ่ะ
Everything you want
Let you do
ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจ
ชีวิตกู
นั่นแหละ
ที่อยู่ในไฟระเริง
ให้แมงเม่า
กองเพลิงสะบ้าง
ให้เด็ก
เจ็บเองสะบ้าง
ประสบการณ์คือสิ่งเดียวที่เด็กเอง
ต้องซ่า
คนเรามันต้องเป็น
ควายก่อนโต
ผู้หญิงอยากขาย
เด็กผู้ชายก็
อยากโชว์
วัยละเริงไม่ใช่วัยละเริงภาวนาในใจ
ให้มันไม่ตายก่อนโต ชีวิตข้า
ชีวิตกู
ไหนไอ้พวกมึงที่อยากจะลองดู
พร้อมกัน
Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ชีวิตข้า
ชีวิตกู
นายพวกมึงก็อยากจะลอง
ดู
Everything you want
Let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณผู้ชมขอบคุณฟักกลิ้งฮีโร่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณPP Dreamด้วยนะครับผม